สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราไปดู ย่าอาชีพกันค่ะ ไปดูย่าตัวแสบซึ่งเอาอีกแล้วแต่ที่ฉันเชื่อว่ามันเป็นน้ำตาจระเข้เป็นเรื่องทำคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อที่จะได้มีคอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์และตัวเองก็จะได้ยอดวิวพรรคพวกตัวเองก็จะได้ยอดวิวไปดูกันค่ะว่าเรื่องอะไร
จะมาชี้แจงนะคะว่า
ก็เกี่ยว
อ่าเรื่องของเด็กโฮฟูนะคะ น้องปาล์มนะคะ เมื่อเช้านะคะ ก็ ย่าเอามาลำ
ถ้า
มันมันเป็นแบบนี้ค่ะ เรื่องในความที่ย่ามากุกโกก
อ๋อ
แล้วทีนี้ยายเขากับตาเขาน่ะ
อ๋อเราเราเราก็ต้องตอบว่าอ๋อผม
พอเขาก็แก่แล้วเนาะนะคะแก่แล้วทีนี้เขาก็ไม่มีรายได้
จ่ายเอ้ยผมจดพพสองศูนย์เอ้ยพพสองศูนย์ก็คือจ่ายภาษี
เขาก็มาเล่าให้ย่าฟังว่าเมื่อก่อนก็ได้ลำได้ลำ ก็มีก็ใช้
ก็หมายถึงว่าจ่ายภาษี
เงินกับหลานแต่ว่าตอนนี้ก็
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
น้องก็ไม่มีไม่มีแล้วนะคะ คือขายขายฟักทองขายอะไรขายกล้วยขายอะไรก็ได้แค่
ถ้ายูต้องตอบว่าอ๋อผมขายออนไลน์ผมจดพพสองศูนย์ผมเสียภาษีถูกต้องแล้ว
น้อยได้น้อยมากนะคะย่าก็เลย
พอพอพอ
สงสาร น้องเขาย่าก็เลยเอามาให้น้องพลอยหัดลำให้
พอพอส พอสพ คอควาย อ่านว่าคอคอสองศูนย์ใช่
บางทีเอฟซีเห็นอยากให้น้องมีรายได้ แล้วทีนี้นะคะ
จ่ายภาษีถูกต้อง ใช่จ่ายภาษีถูกต้องถ้าเขาถ้าเขาคือสื่อเอาไปรู้ว่าพพสองศูนย์ก็คือจ่ายภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์แหละ
อ่า แม่เขาน่ะแม่กับพ่อเขาน่ะเขาไปทำงานกรุงเทพแล้วเขาก็ทิ้งไว้ให้ยาย
ตอบ แค่พูดว่า
อยู่กับยายสองคนอยู่กับยายกับตากับยาย แล้วทีนี้เขาก็
ข้อหนึ่ง เออบัญชีภาษีมูลค่าเออภาษีมูลค่าเพิ่มไง
อยู่แบบ ขาดแคลนมาก เขาไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยเขา
อ๋อ อ๋อก็ผม เราก็ต้องตอบว่าอ๋อผมจดพพ ผมจดพพสองศูนย์จ่ายภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับ
ถ้าถ้า เอฟ ซี เห็นนะก็จะสงสารเหมือนย่าเพราะว่า
เจ็ดเปอร์เซ็นต์พพสองศูนย์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วพพสองศูนย์มันไม่มีมากกว่านั้น
เด็กเด็กเด็กชนบทเนาะเขากินข้าวกันก็กินแค่กินแค่ลวกผัก
ใช่แบบ แวตภาษีมูลค่าเพิ่มเพราะส่วนใหญ่ไม่ได้จดส่วนใหญ่เขาจะไม่เขาจะไม่ได้เสียเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ลวกผัก นะคะว่าอะไรเนี่ย นะคะก็ตามตามนี้เลยนะคะถ้าเอฟซีว่า
เขาจะเสียเขาจะเสียหกหมื่นกับห้าสี่หมื่นแปดอะ
ไม่เอานะคะย่าก็จะทำตาม
อืมมันมัน
เอฟ ซี นะคะ ก็แต่ความที่ย่าไม่รู้ไม่รู้ทันนะคะ
ใช่ก็เพราะว่าเราจดพพสอง
เมื่อเช้านี้ย่าก็
รู้เท่าไม่ถึงการ
<laughs> ขอโทษอ่ารู้เท่าไม่ถึงการนะคะ
ความหวังดี
ย่าก็ด้วยความหวังดีนะคะย่าก็ต้อง ขอโทษนะคะ ขอโทษ เอฟซี
ใช่
นะคะ ขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ที่ย่าก็เห็นคอมเมนต์แล้วแหละนะคะ เพราะว่าเห็นลูกลูกสะใภ้อ่าน แล้วก็ เบนด้วยแม่พีด้วยที่เขาอ่านย่าก็ ลบคลิปนั้นไปแล้วนะคะย่าก็ต่อไปย่าก็จะ ไม่เอาเอาแต่น้องตองกับน้องพลอยนะคะ ไปมาหัดลำที่บ้านย่านะคะ คือย่าก็ขอโทษขอโทษเอฟซีจริงๆค่ะขอโทษ
โทรโทรหาแดงหน่อยดิซื้อชาเขียวให้หน่อยสองแก้ว
เอฟซีจริงๆนะคะ ใน
<laughs> ค่ะก็ออกมานั่งบีบน้ำตายกมือไหว้ปลกปลกขอโทษ เอฟ ซี กราบขอโทษ เอฟ ซี ย่าผิดไปแล้วย่าจะไม่ทำอีกแล้ว เขาเคยออกมาอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วนะคะมีน้ำตามี ร้องไห้มีกราบขอโทษ เอฟ ซี ย่าคนบ้านๆย่ารู้เท่าไม่ถึงการแล้วที่หามากก็คือว่ามีคอมเมนต์ของคนพวกเขาเองมาคอยชี้ว่าย่าทำอย่างเงี้ยทุกครั้งเลยนะชอบไปสร้างคอนเทนต์ว่าคนอื่นเขายากจนไปหาคอนเทนต์คนยากจนมาสร้างความสงสารเลิกทำคอนเทนต์กับความจนความรวยของคนได้แล้วมีคนหลายคนตำหนิแรงนะคะแรงว่า ทำทุกอย่างหาแต่คอนเทนต์แล้วทำให้เกิดผลเสียต่อภาพพจน์ของจำเลยสองผัวเมีย อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะดิฉันอยากชี้ให้เห็นลึกไปกว่านั้นนะคะอยากชี้ให้ทุกคนเห็นลึกไปกว่านั้นกกอกที่เขาเงียบสงบมาเกือบเดือนเพราะไอ้คนพวกนี้เพราะอีย่าคนนี้นะคะ อีพวกยูทูบเบอร์ฝ่ายข้างไข่ข้างแคมโดยเฉพาะไอ้ตัวก่อเรื่องให้กกอก ไปเที่ยวกันไปอยู่ดงดอกพักหนึ่งเป็นเวลาประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย ที่คนพวกนี้ ไม่ได้มาก่อความวุ่นวายให้กกอกมันกลับมาปุ๊บวันที่สองค่ะวันที่สองอีย่าก่อดราม่าแล้ว และการก่อดราม่าครั้งนี้นะคะ ไอ้อ้วนทำคลิปหนึ่งอีย่าทำคลิปหนึ่ง ลงไลฟ์ด้วยกันนะคะขอโทษคลิปหนึ่งอีย่าไปนั่งขอโทษคนเดียวอีกคลิปหนึ่งสาวปานมาทำคลิปสงสารย่าอย่างนู้นนี้ได้อีกคลิปหนึ่งแต่ละคนได้ยอดไปเป็นหมื่นกัน เห็นอะไรไหมคะ ดิฉันเริ่มสงสัยว่าจริงๆอีย่าเนี่ยคนบ้านๆรู้เท่าไม่ถึงการจริงหรือจริงๆแล้วเป็นการคิดว่าถ้าชวนเด็กคนเนี้ยมา ลำอีกเนี่ย เดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์จะมีดราม่า เอฟ ซี ไม่พอใจก็ทุกคนก็จะได้คลิปได้ได้คอนเทนต์กัน เพราะว่าจริงๆดูเหมือนว่าจะมีการเคยไปชวนเด็กคนนี้มาลำแล้วพ่อแม่เขาไม่ให้มาลำทีหนึ่งแล้วก็มีคนตำหนิทีหนึ่งแล้วว่า ยังจะไปทำคอนเทนต์อีกหรือ อีกรูปแบบหนึ่งที่มองได้ก็คือว่าอีย่าเนี่ยเห็นนะคะว่าช่องเมเดย์เขาดูแลน้องตองดูแลน้องพลอยยังไงตอนอยู่ในนาและเขาได้คอนเทนต์ได้ยอดวิวดีมากก็เลยไปเสาะหาเอาเด็กยากจน คืออยากจะไปทำคอนเทนต์ว่าเป็นคนใจดีรักเด็กดูแลเด็ก จะสอนให้เด็กรำ แต่จุดหนึ่งที่เราเห็นความตอแหลของอีย่าก็คือว่าเขามานั่งพูดในจุดหนึ่งที่ขอโทษว่า ย่าเห็นเด็กเออยากจนไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยชวนมาลำมาหัดลำเผื่อจะมี เอฟ ซี สงสาร แต่ไม่คิดว่าจะเอาไปที่จำปาดงด้วย ถามว่าถ้ามึงไม่เอาเด็กไปที่จำปาดงมึงหัดลำให้เขาทำไมใครจะมาจ้างเขาลำที่เนี่ย พอไปลำที่ศาลหลักบ้านก็โดนพวกมึงด่ากัน ว่าศาลหลักบ้านห้ามลำเพราะฉะนั้นมึงสอนให้เด็กลำเด็กจะได้ประโยชน์อะไรนอกจากมึงได้คอนเทนต์ใช่ไหมอีย่า นั่นคือจิตที่เขาคิดก็คือว่าถ้าเด็กคนนี้อยู่ในภาพที่น่าสงสารเขาเอามาสอนให้รับดูว่าเขาเป็นคนมีความเมตตาเดี๋ยวจะมี เอฟ ซี ผ่านเงินเงินทองทองมาทางเขาให้เอาไปให้เด็ก ตอนนี้ก็มาย่าสำนึกผิดแล้วย่ารู้เท่าไม่ถึงการย่ากราบขอโทษด้วยย่าแค่สงสารเด็กว่าเขาไม่มีจะกินพ่อแม่ไปทำงานที่กรุงเทพอยู่กับตายายก็ยากจนข้นแค้นเด็กไม่มีอะไรจะกิน ก็เลยไปชวนเด็กมาลำมันขัดกันอยู่นะคะทีนี้ดิฉันอยากจะบอกว่า เอ่อ ถ้าคุณเมตตากับเด็กจริงๆ แล้วคุณก็รู้ว่าเด็กคนนี้พ่อแม่เขาอยู่คนละฝั่งคุณเอาไปลำไม่ได้อยู่แล้วและ เอฟ ซี คุณแค่เด็กยังไม่ทันจะได้อะไรเลยแค่มาหัดลำ เอฟ ซี ก็ถล่มด่า ลามปามคือกลายเป็นว่าเด็กคนนี้ของเขาอยู่ของเขาเงียบๆดีๆมาถูกเผยแพร่ว่าเด็กชื่ออะไรเด็กหัวฟูเรียกเด็กว่าเด็กหัวฟูอย่างนู้นอย่างนี้พ่อแม่มันด่าลุงด่าป้า กลายเป็นเอาลากเด็กมาตบกลางสี่แยกกันเหรอคะทำคอนเทนต์เพื่อตรงนี้เหรอ ถ้าคุณมีเมตตาจริงๆนะอีย่า ไอ้ไข่แก้บนน่ะ เอามาฝากเขาบ้างสิ มาสงสารเขาว่าโอ้ยเด็กบ้านๆก็กินแต่น้ำพริกผักต้ม ขอโทษนะ ลูกเจ้าของบริษัท ที พี ส้นตีนน่ะยังซี่แตกแต่ไข่ดาวทุกวันเลยค่ะนะแล้วเป็นไข่ฟรีด้วยไข่แก้บนด้วยนะคะผักก็ฟรีไปขโมยจากฝั่งสวรรค์ นี่แหละค่ะความไม่จริงใจความเห็นแก่ได้ความอยากทำคอนเทนต์โดยไม่ได้นึกถึงคนอื่นเลยว่าเขาจะมาเดือดร้อนกับคอนเทนต์ตัวเองไหม กูได้คอนเทนต์ไว้ก่อนนี่คือสันดานของย่าอาชิค่ะเป็นคน ใจบาปหยาบช้าสันดานหมาจริงๆนะอย่างแบบเนี้ยต้องพูดอย่างนี้นะคะไม่ได้นึกถึงเด็กเลยคิดแต่จะไปทำคอนเทนต์ เอฟ ซี เขาเองยังด่าว่าเลิกสักทีการไปทำคอนเทนต์กับเด็กๆเอาเด็กมาทำคอนเทนต์เอาความยากจนมาทำคอนเทนต์ ไปดูถูกอีกว่าเขาไม่มีจะกินพ่อแม่เขาไปทำงานกรุงเทพก็คงจะต้องส่งเงินให้ลูกให้ตายายบ้างนั่นแหละ นี่แหละค่ะดิฉันถึงมองว่า คน ฝั่งจำเลยเนี่ย สร้างคอนเทนต์กันโดยไม่ได้นึกถึงว่าใครจะเดือดร้อน คนกกอกเขาอยู่มาสบายๆเด็กคนนั้นอยู่มาสบายๆ อีย่ากับไอ้นาทีกลับมาปุ๊บ เกิดเรื่องเกิดดราม่ามันคืออะไรคะคนพวกนี้ พออยู่กกอกแล้วไม่มีคอนเทนต์อะไรอย่างอื่นทำกันเลยต้องหาเรื่องให้คนกกอกมีปัญหาต้องขุดขึ้นมาด่าขุดขึ้นมาว่าอย่างนั้นหรือ แล้วเราได้เห็นน้ำใจของ เอฟ ซี ชัยพลอย่างหนึ่งด้วยค่ะ ว่าแล้งน้ำใจจริงๆอย่างนี้จะเรียกว่าสายบุญไม่ได้แล้วค่ะคนสายบุญเขาจะไม่ได้นึกถึงอะไรว่าเป็นฝั่งไหนเป็นฝั่งอะไรยังไงตัวดิฉันเองยังมีรู้สึกมีเมตตากับน้องตองน้องพลอยว่าโอเคเด็กเขารู้จักขยันขันแข็งรู้จักทำนู่นทำนี่ให้มีกินขึ้นมาไม่ได้ด่าไปซะทั้งหมดแต่ของพวกคุณเนี่ยแค่เด็กคนเดียว ถามว่าพ่อแม่เขา ด่าลุงป้าคุณคุณว่าอย่างเงี้ยแล้วเด็กเขาได้เคยด่าไหมคะ แค่เข้ามาเล่นมาลำกับเพื่อนเนี่ยกลายเป็นไม่ได้กลายเป็นพวกคุณไปกำหนดกะเกณฑ์ชีวิตของคนกกอกทุกคนคนนี้จะไปคบกับคนนั้นไม่ได้นะเพราะมันอย่างนั้นอย่างนี้ นี่แหละค่ะกลายเป็นว่าคนที่มี มีอำนาจสูงสุด กลับกลายเป็น เอฟ ซี ของจำเลยสองผัวเมียและเป็น เอฟ ซี ที่จิตใจคับแคบ จิตใจค่อนข้างจะโสมมโสโครกคับแคบค่ะ ถ้าเรื่องแค่นี้นะคะกลายเป็นว่าเด็กต้องถูกขุดออกมาถูกคนเขาเรียกเด็กหัวฟูเด็กอย่างนู้นเด็กอย่างนี้ดิฉันไม่เข้าใจเลยแล้วเด็กบอกว่าเป็นเพื่อนกับน้องตองกับน้องพลอยก็คือต้องเป็นเด็กอายุไล่เลี่ยกันประมาณสิบขวบเด็กแค่สิบขวบเองคุณจะไปเอาอะไรกับเขา ทีลูกจำเลยสองผัวเมียพูดจาหยาบคายอะไรยังไงพวกคุณชมเชยว่าเป็นเด็กดีสนักหนาอย่างนู้นอย่างนี้ พอเด็กคนนี้กลับไม่ได้ แล้วเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะ อีย่าอาชิอยากได้คอนเทนต์ อยากได้ชื่อว่าเป็นคนจิตใจมีเมตตา คิดว่าถ้าสมมุติว่าเอามาลำเอามาสอนเด็กแล้ว เอฟ ซี จะชอบอกชอบใจนะคะ เอฟ ซี จะชอบอกชอบใจแล้วก็โอนเงินมาให้ให้ช่วยเด็กตัวเองอาจจะได้แดกหัวคิวไปกับเขาด้วย เพราะว่า ตั้งแต่เขาเอาการลำเอาเครื่องเส้นไปจัดการเองอดอยากปากแห้งค่ะ ได้แต่ค่าลำล้วนๆอดอยากปากแห้ง แถมยังต้องเดินทางไปเป็นขี้ข้าเขาถึงทางนู้น นางคนนี้ก็เลยอยากที่จะทำคอนเทนต์อะไรอย่างนี้บ้างว่าเป็นคนเมตตารักเด็กบ้างเพื่อที่จะได้เป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่าง แต่กลับผิดพลาดผิดพลาดเพราะว่า เอฟ ซี ของจำเลยสองผัวเมียเนี่ย ไม่ฉลาดค่ะ เขา คิดจะแผ่แต่พระเดชไม่คิดจะแผ่พระคุณไม่คิดเลยว่าการที่ถ้าสมมตินะคะเราเอาลูกของศัตรูมาเลี้ยงดูมาช่วยให้ความช่วยเหลือจริงจัง ศัตรูนั้นอาจจะเปลี่ยนใจแล้วมองเป็นมิตร มากขึ้น หรืออาจจะแค่อาจจะไม่เข้ามาอวยแต่อย่างน้อยก็เป็นกลางๆแล้วก็ไม่ไปทำร้ายอะไรคนที่เรารัก ทำไมไม่มองแบบนี้คะ ทำไมจิตใจคับแคบโสมมคิดกันอยู่ได้แค่นี้มีแต่ความเกลียดชังใครกันแน่ที่มีแต่ความเกลียดชัง จริงไหม แต่เป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วที่เราเห็นสันดานของย่าชิค่ะ แล้วก็ลงท้ายด้วยการที่ย่าคนบ้านๆย่ารู้เท่าไม่ถึงการ อีนี่แก่จนลงลงขนาดนี้แล้วรู้เท่าไม่ถึงการอะไรเลย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผัวใครเป็นผัวใคร